เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:12 น.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ลงพื้นที่ตรวจสอบบ่อนพนันพื้นที่จังหวัดระยองหลังหญิงวัย 55 ปีติดโควิด -19 อ้างไปเล่นพนันทำผู้ติดเชื้อวันเดียวพุ่งกว่า 27 ราย 7:24 น.โฆษกก้าวไกลน้อมรับข้อกำหนดพรกฉุกเฉินห้ามชุมนุมเข้าออกพื้นที่เสี่ยงแต่เรียกร้องรัฐเร่งลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหวั่นมีการหลบหนีแพร่เชื้อ 7:38 น.สทท.ชี้โควิดฉุดยอดจองที่พักปีใหม่30%คาดท่องเที่ยวปี 64 ยังไม่ฟื้นตัวลุ้นมาตรการภาครัฐดันภาพรวมล่าสุด 7:55 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยตอนบนอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาใต้มีฝนตกต่อเนื่องขณะกรุงเทพมหานครมีเมฆเป็นส่วนมาก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup